ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม นี่นะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ
แม่พี่ไม่กินข้าวได้ไหม
เหมือน เกมคนนั้นอ่ะ
โอ้ไม่อยากกิน
ใช่ มันคล้ายๆเกมซากุระนะคะ ทุกคนคือมันแบบ
ไม่
คือทุกคนดูดิ เห็นต่างเอ่มคนอินเดียนะคะเขาเล่นกัน คือไม่อยากจะรีวิวมากนะคะ ทุกคนก็ไปลองโหลดเอาเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูชื่อเกมนะคะ ชื่อเกม ชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะคะใน Play Store นะคะ ก็จะชื่อนี้เลยนะคะ ชื่อตามนี้เลย จดกันเอาไว้ให้ทันนะคะ จดเลย จดเสร็จแล้วนะคะเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย